แม่ดีเจแมนปล่อยโฮหลังลูกชายไม่ได้ประกัน ตะโกนผ่านลูกกรงด้วยความเป็นห่วง จากกรณีเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายอมรกุศล ทนายความดีเจแมนและใบเตย เปิดเผยว่าศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้ง หก คน ขั้นตอนหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวจำเลยไปคุมตัวยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลางต่อไปและมีรายงานว่านายชาญวิทย์ ทวีสิน หรือลุก น้องชายและผู้จัดการของใบเตย ได้เตรียมยื่นเงินสด ห้า ล้านบาท พร้อมยื่นคำร้องขอติดกำไล อี เอ็ม เพื่อขอประกันตัว ทางด้านนางพิมพ์แขกุญชร ณ อยุธยา นักแสดงรุ่นใหญ่และเป็นแม่ของดีเจแมน เบื้องต้นจะมีการยื่นคำร้องขอประกันตัว โดยใช้เงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมกับยื่นคำร้องขอติดกำไล อี เอ็ม เช่นเดียวกัน โดยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวจำเลยไปคุมตัวยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และทัณฑสถานหญิงกลาง ขณะที่ล่าสุดมีรายงานว่า พิมพ์แขกุญชร ณ อยุธยา คุณแม่ของดีเจแมน ได้ปล่อยโฮ หลังจากศาลตัดสินคดี พร้อมตะโกนผ่านลูกกรงบอกลูกชายว่า พระคุ้มครองนะลูกนะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ